ขยับตามตัว ดูดิ เหลือแต่ตัวเท่านี้เว้ย โอ้โหโดดด้วย ปลาไซส์มีแต่ไซส์ตัวแว้นๆครับข้างตลิ่งครับผมน้ำขึ้นใหม่นะครับก็ลองใช้ดูกบยางแก้คันจิ๋ว แต่ขยับแล้วมันก็กัดนะมันไม่ใช่ว่ามันไม่กัดมันกัดอยู่ ซัดเข้าไปครับต้องใช้เหยื่อตัวเล็กๆ ซัดเข้าไป <laughs> โอ้โห มาตั้งไกลวันนี้มาเยือนถิ่นนครนายกครับก็ ลองใช้เหยื่อกบยางแก้คันจิ๋วลองดูแล้วก็มาด้วยคันยักษ์ทองก็ลอกทศกัณฐ์ครับผม หนึ่งแต้ม นี่ครับ <laughs> โอเคครับผมฝากด้วยครับ ขยับเมื่อไหร่กัดนะกัดแต่ปลามันอ่ะก็อยู่รอบๆตามข้างตลิ่งนั่นแหละโอเคเลย ฝากไว้ด้วยครับผม สุดยอดมากครับ